เอา backlight แรงหน่อย backlight
ช่วยมองกล้องหน่อยครับ
ได้อยู่นะพี่ ก็ได้อยู่นะ
พร้อม
โอเค ผมพร้อมนะครับ
พร้อมถ่ายนะครับเอาจริงเลยนะ
stand by
หัวอยู่ป่ะสาม
พร้อม
โอเคพร้อมนะครับ พร้อมกล้อง
ปิด
กล้อง
ตุ้ย คัดก่อนนะขอดูต่ำไปนะต่ำไปครับ อ่าประมาณอย่างเงี้ยนะครับตอนตอนที่เราลุกขึ้นมาเนี่ย
เผื่อเบิร์นไว้นิดนึง
ไอ้สีเหลืองตาม ตรงนี้เพราะตอนนี้เนี่ยตุ้ยบางสุดครับ ตาเราอยู่ตลอดไม่เจอ
ลุกขึ้นเร็วหน่อย
อ่าลุกช้ากว่านี้ได้หน่อย ขออีกทีนึง
พี่คิวตุ้ยเองใช่ไหม
ฮะ
ให้คิวตุ้ยเองไหม
อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวบอกลุกแล้วค่อยลุกนะครับ
อ่าโอเคครับฟังพี่ทิมนะครับ
เช้านี้นะ
อ่า
ยกยก
ลุกช้าขึ้นพร้อมนะ
พร้อม
กล้อง
ปิด
กล้อง
ลุก
ครับ
กัดกัน
แอคต่ำไปนิดนึงครับ
ตามอีกเหรอ ดูมาร์คท้ายหน่อย
ต่ำเป็นนิดนึง
ประมาณนี้ได้พี่
เน่งขยับไปขวาหน่อยนึง
ประมาณไหนครับประมาณประมาณนี้ได้ไหมครับขอดูขอดูแพ็คหน่อยครับพี่
สองเมตร
ลงลงนิดนึง
ลงครับ
อ่าประมาณนี้ครับ
ประมาณ
อ่าอ่าอย่างนั้นแหละได้เป๊ะมากเลย
เข้าเฟรมครับไป
ครับ
ไปซ้ายนิดนึง
เข้าเฟรมเข้าเฟรม
หมดเลยพี่
อีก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 
นิดนึง
อีกที่เดิมเลยมั้ง
อ๋อ แต่งมา
มีอะไรวางที่เท้ามือ เผื่อว่าจะได้ก้มไปอีก
ขอไอริสลงหน่อย
โกโก้ออกหน่อยโกโก้
มีเกาะมีอะไรให้เขาเท้ามือหน่อย
เอาเอาไปออกหน่อยครับไป ปั๊บขอขอขึ้นได้เลย
ด้วยนะเวลาก้มอ่ะเอียงเดี๋ยวหัวมันเข้าเฟรมมือเท้าได้นะครับ
โกโก้ที่สูงเลย
พร้อมไหมครับ
โอเคครับขอบคุณครับ พร้อม
พร้อมนะโทงพร้อม
ครับ
ไปกล้อง ปิดกล้อง
ครับอ่าประมาณอย่างนี้ดีนะครับดีนะครับ